หน้าแบบไหนเติมฟิลเลอร์ มิดเฟส นะคะ หรือฟิลเลอร์ส่วนกลางใบหน้านะคะ แล้วจะดูสวยขึ้น ดูดีขึ้นนะคะนะอันดับแรกเลยนะคะ เธอเธอดูหน้าฉันนะคะ หน้าฉันเนี่ยตรงนี้จะเต็มนะคะ ตรงนี้จะเต็ม ใต้ตาจะเต็มนะคะ หน้าก็เลยดูเด็กนะคะ หน้าก็เลยแลดูสวยนะคะ อันนี้ฉันฉันชมตัวเองนะคะ ทีนี้เธอมาดูหน้าตัวเองนะคะ ว่ามีปัญหาแบบนี้หรือเปล่านะคะ ปัญหาที่หนึ่งคือมีเส้นหน้าแก้มตรงนี้นะคะอ่า หนึ่งคือมีเส้นหน้าแก้มตรงนี้นะคะ ถ้าเธอเติมฟิลเลอร์ มิดเฟส แก้เส้นหน้าแก้มตรงนี้ได้นะคะ หน้าเธอจะสวยขึ้น หน้าเธอจะดูเด็กลงนะคะ หน้าเธอจะดูดีขึ้นนะคะ ต่อมาสองคือนะคะ เนี่ยหน้าเธอเป็นพับๆแบบนี้นะคะ หน้าเธอเป็นพับๆแบบนี้ ถ้าเติม มิดเฟส ที่ถูกต้องนะคะ เสริมเส้นเอ็นรอบดวงตา เสริมเส้นเอ็นหน้าแก้ม เสริมเส้นเอ็นที่อยู่บริเวณด้านข้างหางตา แล้วก็เสริมกระดูกทรุดหน้าแก้มนะคะไอ้ที่เป็นห้อยๆแบบนี้ มันจะดึงขึ้นแบบนี้นะคะทำให้นะหน้าเธอดูยกขึ้นดูสวยขึ้น แล้วร่องแก้มเธอจะดีขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาสามนะคะสามคือเธอมีเส้นตรงนี้ ส่วนมากเจอในผู้ชายนะคะนะมีเส้นตรงนี้ยุบยุบลงไปตรงนี้นะคะนะเนี่ย ส่วนมากเจอในผู้ชาย ถ้าถ้าเติม มิดเฟส แล้วเติมแก้ตรงนี้ด้วยนะคะ หน้าเธอมันก็จะดูดีขึ้น ข้อข้อสี่คือ เธอมีโหนกใหญ่ๆนะ มีโหนกใหญ่ๆ แล้วมีตรงนี้ยุบยุบนะคะ การเติม มิดเฟส ตรงนี้จะทำให้ความแตกต่างระหว่างโหนกแก้มกับตรงหน้าแก้มเธอน้อยลงนะคะ โหนกเธอจะดูเล็กลง แล้วหน้าเธอจะดูสวยขึ้นนะคะนะอันต่อมาคือห้านะคะ คนที่มีถุงใต้ตา นะจ๊ะคนที่มีถุงใต้ตาส่วนมากเกิดจากกระดูกหน้าแก้มทรุดด้วยนะคะ แล้วก็กระดูกกระดูกรอบเบ้าตาทรุดด้วยนะจ๊ะแล้วก็ผนังผนังกั้นไขมันใต้ตามัน มันหย่อนยานลงทำให้ถุงใต้ตาโผล่ออกมา ถ้าเธอเสริมบริเวณเส้นเอ็นหน้าแก้ม เสริมกระดูกทรุดหน้าแก้ม เสริมเส้นเอ็นรอบดวงตา เสริมกระดูกทรุดรอบดวงตา ถุงใต้ตาเธอจะดีขึ้น ยิ่งถ้าเธอ ใส่ฟิลเลอร์แบบอ่อนเกลี่ยด้านบนด้วยถุงใต้ตาเธอก็จะยิ่งดีขึ้นนะคะ หรือข้อห้าคือข้อหกเธอไม่มีถุงใต้ตาแต่เธอมีตรงรอบเบ้าตายุบยุบลงไปนะคะ มีรอบเบ้าตายุบยุบลงไปนะ การเสริมบริเวณหน้าแก้มตรงนี้ เสริมเส้นเอ็นตรงนี้นะคะ แล้วก็เสริมนะ เสริมกระดูกที่มันกร่อนตรงนี้ แล้วก็เสริมบริเวณตรงนี้ร่วมด้วยนะคะ จะทำให้ใต้ตาเธอดูดีขึ้น ดูตึงขึ้น ดูเป๊ะมากขึ้นนะจ๊ะนะ อะไรอีกอ่ะ หมดละมั้ง แค่นี้เลยจ้ะนะคะ ดูหน้าตัวเองมีแบบนี้หรือเปล่าหนึ่งมีเส้นหน้าแก้มนะคะนะสองพับพับยุยุแบบนี้นะคะ ข้อสามตรงนี้เป็นเส้นเส้นยุบยุบลงไป โดยเฉพาะในผู้ชายสี่นะคะโหนกแก้มใหญ่ๆนะคะแล้วตัวนี้เป็นยุบยุบลงห้าถุงใต้ตาหก ไม่มีถุงใต้ตาค่ะแต่ว่าตรงนี้ยุบยุบลงไปนะคะนะเออถ้าให้สวยคือยังไงก็เธอดูเห็นไหมเต็มสวยนะคะ เห็นไหมเออไม่นูนเกินไปไม่ยุบเกินไป หรือถ้าใครไม่มีเส้นแต่เป็นดูรู้สึกว่ายุบยุบลงไปนิดนึงนะคะ การเติมตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ก็จะทำให้ดูสวยขึ้น แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขับรถก่อนจ้ะ